เราจะพาคุณผู้ชมไปดูในด้านของการลงทุนที่ความเสี่ยงต่ำนะคะแล้วก็ได้ผลตอบแทนที่ค่อนข้างที่จะดีกว่าเมื่อเทียบกับการฝากเงินนะคะก็คือเรื่องของหุ้นกู้หรือว่าบรรดาหุ้นกู้ของบริษัทเอกชนนะคะวันนี้จะพาไปดูโอกาสการลงทุนกับหุ้นกู้ SCBX นะคะไปพูดคุยพร้อมกันในช่วงของ Invest Now ค่ะ อยู่กับคุณมานพเสงี่ยมบุตรนะคะ Chief Financial Officer บริษัท SCBX จำกัดมหาชนสวัสดีคุณมานพค่ะ
พี่มนพสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณวิทย์และคุณเฟิร์นครับสวัสดีครับ
ครับพี่มนพผมถามเบื้องต้นเลยวัตถุประสงค์ของการเสนอขายหุ้นกู้ของ SCBX ในครั้งนี้คืออะไรครับ
คือการออกหุ้นกู้ครั้งนี้นะครับที่เป็นชุดที่เสนอขายให้ประชาชนทั่วไปเนี่ย ทางบริษัท SCBX เนี่ยอยากจะให้ตอบโจทย์ทั้งธุรกิจของกลุ่ม SCBX เองแล้วก็ตอบโจทย์การลงทุนของนักลงทุนรายย่อยเป็นการทั่วไปด้วยนะครับเป็นยังไงล่ะฮะ ข้อที่หนึ่งเรื่องของธุรกิจของ SCBX เนี่ยเงินที่เราได้จากการระดม
ค่ะ
ทุนจากหุ้นกู้ครั้งนี้เนี่ยหลักๆแล้วเนี่ยก็จะเอาไป เติบโตธุรกิจของกลุ่มนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งซึ่งเป็นส่วนน้อยกว่าเนี่ยก็จะไป ใช้คืนเงินกู้ที่อาจจะมีดอกเบี้ยที่สูงกว่าหรืออาจจะมีการครบกำหนดอายุในปีนี้นะครับอันนี้ก็เป็นการตอบโจทย์ธุรกิจของกลุ่ม SCBX เองแต่ในแง่ของการตอบโจทย์นักลงทุนรายย่อยเนี่ยเราก็ประเมินดูแล้วว่าภายใต้สภาวะปัจจุบันนี้ที่ การลงทุนบรรยากาศการลงทุนโดยรวมเนี่ย อาจจะไม่ได้มีความตื่นเต้นมากนักสภาวะเศรษฐกิจอาจจะมีการถดถอยหรือการมีการฟื้นตัวที่ไม่เป็นไปตามคาดนะครับ เราเชื่อมั่นว่าหุ้นกู้ของ SCBX เองเนี่ยมี Credit Rating ที่ระดับ เอ เอ บวกนะครับในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่มีหุ้นกู้ทุนไหนที่มีการขายเป็นการทั่วไปแบบนี้เนี่ยนะฮะที่ rating สูงเท่ากับเรานะครับ
อือฮึ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องการเราก็ตั้งใจให้มีการเข้าถึงอย่างทั่วถึงนะครับมีพันบาทก็จองได้แล้ว
อืม
เราเสนอ ผลตอบแทนในระดับร้อยละ สามจุดหนึ่ง นะฮะอายุสี่ปี เป็นอัตราที่เชื่อว่ามีความมั่นคง สูงนะครับนักลงทุนเนี่ยถ้าลงทุนในหุ้นกู้กับของ SCBX เนี่ย เรียกว่าไม่ต้องกังวลใจมากนักนะครับ
ค่ะทีนี้แน่นอนว่าผู้ถือหุ้นกู้ก็อยากจะเข้าไปดูรายละเอียดช่วงแรกเยอะหน่อยเนี่ยนะคะคุณมานพผมขอถามเพิ่มนิดนึงเกี่ยวกับเรื่องของการตอบโจทย์ธุรกิจนะคะที่เราบอกว่าเราจะทำให้ธุรกิจโตขึ้นเนี่ยนะคะกับการใช้คืนเงินกู้สัดส่วนเป็นเท่าไหร่แล้วก็แพลนในการที่จะใช้เงินส่วนนี้เนี่ยเป็นอย่างไรซึ่งก็อาจจะนำมาซึ่งตัวจำนวนเงินที่เราคาดหวังจากการระดมทุนในครั้งนี้ด้วยนะคะ
ครับ เงินที่เราคาดหวังจากการระดมทุนครั้งนี้นะครับก็คือความตั้งใจคือ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับในชุดที่เสนอขายเป็นการทั่วไปครั้งนี้นะฮะแต่เราก็มีการเปิด Green Shoe Option ไว้ด้วยนะครับให้ขึ้นไปถึงได้รวมกันเป็น สองหมื่น ล้านบาทนะครับเงินที่จะใช้ในการลงทุนเงินที่ใช้ในการเติบโตธุรกิจเนี่ย มากกว่าครึ่งเนี่ย จากการระดมทุนครั้งนี้เนี่ยเป็นการเพื่อการเติบโตธุรกิจนะครับแล้วก็ส่วนน้อยเป็นการเพื่อไปใช้คืนเงินกู้อันเก่าที่มีอยู่นะครับ
พี่มานพทีนี้ผมถามเพิ่มเติมมิติของนักลงทุนกันบ้างนะครับตัวดอกเบี้ยแตะไปแล้วนะครับแต่ว่านอกเหนือไปจากดอกเบี้ยเนี่ยคนที่เขาจะเดินหน้าไปลงทุนแล้วก็จะซื้อตัวหุ้นกู้ในครั้งนี้เนี่ยประโยชน์ที่เขาจะได้รับมีอะไรบ้างครับพี่และเหมาะสมกับนักลงทุนประเภทไหนครับ
ครับ ผมเชื่อว่าหุ้นกู้ของ SCBX เนี่ยตอบโจทย์ทั้งนักลงทุน รายย่อยมือใหม่จนไปถึงนักลงทุนมืออาชีพนะครับ นักลงทุนรายย่อยมือใหม่เนี่ยที่ไม่อยากที่จะมีความเสี่ยงมากนักนะครับหรือคนที่มีแต่เพียงเงินฝากเนี่ยจริงๆก็น่าจะลองพิจารณาว่าจัดสรรส่วนหนึ่งเนี่ยมาถือเป็นหุ้นกู้ SCBX เองซึ่งมีผลตอบแทนที่มั่นคงนะครับเรียกว่าลงทุนแล้วเนี่ยหลับสบายนะฮะตลอดจนไปถึงนักลงทุนที่เป็นมืออาชีพเนี่ย
ค่ะ
เชื่อว่าถ้ามีการผสมสัดส่วนของหุ้นกู้ SCBX เนี่ยจะทำให้ความเสี่ยงของพอร์ตเนี่ยความผันผวนลดลงอย่างมากนะครับในขณะที่ return เนี่ยก็ยังได้มีความมั่นคงอยู่นะครับ
อือหืออีกอย่างหนึ่งที่เชื่อว่าการลงทุนก็ต้องพูดด้วยก็คือเรื่องความเสี่ยงนะคะ แม้ว่าเราบอกว่าเออเราบริหารความเสี่ยงได้ ถ้าเรามีตัว SCBX ที่เป็นหุ้นกู้เข้าไปในพอร์ตแต่นักลงทุนควรรู้อะไรบ้างสำหรับการลงทุนใน SCBX หุ้นกู้รอบนี้ว่าความเสี่ยงของเขาที่อาจจะต้องรับหรือว่าจะต้องเอาไปคิดคำนวณก่อนตัดสินใจคืออะไรคะ
ครับแน่นอนครับความเสี่ยงเป็นสิ่งที่จะต้องพิจารณาสำหรับนักลงทุนทุกท่านนะครับผมเองเนี่ย ก็จะขอวิเคราะห์ให้ทุกๆท่านฟังก็แล้วกันในเรื่องของความเสี่ยงของหุ้นกู้ SCBX อาจจะมองเป็นปัจจัยพื้นฐานธุรกิจของกลุ่มบริษัทก่อนนะครับแล้วก็ตัวหุ้นกู้เองในแง่ปัจจัยพื้นฐานเนี่ย ก็อาจจะมีตัวเลข สองสาม ตัวที่เราจะต้องดูกันนะครับอันที่หนึ่งเลยเนี่ยก็คือระดับเงินกองทุนของกลุ่ม SCBX เพราะว่ากลุ่ม SCBX เนี่ยเป็นกลุ่มธุรกิจทางการเงินแล้วก็มีการกำกับดูแลโดยธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับเรามีระดับเงินกองทุนขั้นที่หนึ่งเนี่ย สิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ มีระดับเงินกองทุนรวมเนี่ย สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นระดับที่สูงมากนะครับแล้วก็เกินกว่าความต้องการปกติเนี่ยมากๆนะฮะอันที่สองเนี่ยระดับของการเป็นหนี้ของกลุ่ม SCBX เองเนี่ยตอนนี้เนี่ยตัวอัตรา ดี อี ratio เนี่ยอยู่เพียง ศูนย์จุดสาม เท่านะครับซึ่งก็ต่ำมากอีกแล้วผมเองก็ประเมินแล้วมองไปข้างหน้าเนี่ยก็อาจจะเพิ่มขึ้นบ้างแต่ก็ไม่ได้เพิ่มไปมากกว่านี้เท่าไหร่นะครับยังเป็นอยู่ในระดับที่มีความปลอดภัยสูงมากนะฮะ แล้วก็ตลอดจนอีกอัตราหนึ่งที่นักลงทุนจะต้องพิจารณาดูก็คือในการลงทุนหุ้นกู้เนี่ยระดับของการจ่ายดอกเบี้ยนะครับก็คืออัตรา interest coverage เนี่ยของเราในปัจจุบันนี้เนี่ยอยู่มากกว่า สิบสอง เท่าด้วยกันนะครับ ประกอบกับการบริหารจัดการความเสี่ยงเรื่องของคุณภาพสินเชื่อนะครับการบริหารให้เกิดรายได้ของกลุ่ม SCBX เนี่ยที่ผ่านมาเราก็ได้แสดงให้เห็นแล้วว่าเรามีศักยภาพของการเติบโตธุรกิจมาโดยตลอดนะครับในการบริหารความเสี่ยงแบบรอบคอบแล้วก็บริหารแบบในเชิงรุกนะครับก็ประมาณว่าคิดเชื่อว่า เชื่อว่าถึงแม้เศรษฐกิจจะฟื้นตัว ช้าแบบค่อยเป็นค่อยไป แต่มีความเสี่ยงเรื่องของคุณภาพสินเชื่อในบางส่วนกลุ่มเปราะบางบ้างนะครับแต่ความเสี่ยงของที่มีต่อ หุ้นกู้ตัวนี้เนี่ย มีเป็นความเสี่ยงที่ต่ำมากนะครับซึ่งก็สะท้อนกับลำดับเรตติ้งที่เราได้คือ เอ เอ บวกนะครับ
อืม
ทีนี้มาดูความเสี่ยงของตัวหุ้นกู้นี่เองนะครับ ปัจจัยสภาพคล่องซึ่งก็เป็นสิ่งที่นักลงทุนก็ต้องคอยดูด้วยนะครับเพราะว่าหุ้นกู้ตัวนี้เนี่ยมีอายุสี่ปีนะครับก็อาจจะไม่สามารถที่จะซื้อง่ายขายคล่องเหมือนกับหุ้นสามัญทั่วๆไปครับอันนี้ก็นักลงทุนก็จะต้องพิจารณาเรื่องของการจัดสรรการใช้เงินของตัวเองนะครับ
ค่ะ
อันที่สองเนี่ยที่อาจจะต้องพิจารณาด้วยว่าเอ๊ะเราอาจจะเสียโอกาสการลงทุนที่ดีกว่านี้หรือเปล่านะครับแต่ผมก็เชื่อว่า
อืม
มีความเสี่ยงน้อยมากเพราะว่าตอนนี้ดอกเบี้ยเป็นขาลงแล้ว ใช่ไหมฮะมันอยู่ที่ว่าจะลงเมื่อไหร่แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย เมื่อสักครู่ผมได้กล่าวแล้วว่าที่ผ่านมาปีหนึ่งเนี่ยไม่ได้มีหุ้นกู้ตัวไหนเลยที่มีอัตราสูงเท่ากับ เรตติ้งสูงเท่ากับ SCBX นะครับมองไปข้างหน้าถ้าเป็นหุ้นกู้ประเภทด้อยสิทธิ์เนี่ย ก็ยังมองไม่เห็นนะครับในที่เราเห็นอยู่ณตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นเชื่อว่าการเสียโอกาสความเสี่ยงเรื่องการเสียโอกาสการลงทุนที่ดีกว่าเนี่ยก็น่าจะมีต่ำมากนะครับ
อืม
ครับพี่มนพตอกย้ำอยู่หลายครั้งพูดถึงตัว Credit Rating ของทางหุ้นกู้ SCBX บอกว่าอยู่เป็น Double A plus อยากให้อธิบายนิดนึงครับว่าตรงนี้มันสะท้อนอะไรบ้างครับ
อัตรา Credit Rating ที่เราได้เป็น เอ เอ บวกเนี่ยก็ได้รับการจัดอันดับโดยบริษัท Fitch นะครับซึ่งเป็น Rating Agency ที่มีความเป็นสากลนะครับ ก็สะท้อนถึงปัจจัยพื้นฐานที่ผมได้พูดเมื่อสักครู่นี้นะครับก็คือความแข็งแกร่งของงบดุลของเรานะครับศักยภาพในการทำกำไรของกลุ่มบริษัทใน SCBX นะครับและตลอดจนการบริหารความเสี่ยงที่มีความรอบคอบมาโดยตลอดนะครับ
อืมค่ะทีนี้สุดท้ายค่ะสำหรับนักลงทุนที่ต้องการลงทุนนะคะวิธีการที่เขาจะเข้าไปลงทุนได้ต้องทำอย่างไรแล้วก็อะไรเป็นเหตุผลที่นักลงทุนควรจะรู้ก่อนตัดสินใจบ้างคะ
ครับเราเปิดให้นักลงทุนทั่วไปเนี่ยสามารถจองซื้อได้เนี่ยตั้งแต่วันที่ สิบสี่ มิถุนายน แปดโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับ
อืม
โดยเราเน้นเรื่องของการจองซื้อที่ง่ายเน้นการเข้าถึงนักลงทุนทุกกลุ่มนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถจองซื้อผ่าน เอส ซี บี Easy App ซึ่งเป็นแอปมือถือหลักของธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ แล้วก็แต่ว่าจะต้องไป activate โมดูลของ อี ซี ดี ก่อนซึ่งเป็นโมดูลของการใช้ลงทุนหุ้นกู้เป็นการทั่วไปของ Easy App ของเรานะครับซึ่งก็ไม่ยากอะไรเลยนะครับเมื่อ activate ตรงนี้แล้วเนี่ยตอนเช้าวันที่ สิบสี่ ก็สามารถเข้ามาจองซื้อได้นะครับ
อืม
ซึ่งในขนาดของหุ้นกู้ที่เรา จัดเตรียมไว้ตรงนี้นะครับก็เชื่อว่าสามารถที่จะให้การเข้าถึงได้อย่างทั่วถึงนะครับเชื่อว่าไม่จำเป็นที่จะต้องรีบมาจองกันในห้านาทีแรกนะครับเราจัดไว้เพียงนะครับแต่ก็อย่าชะล่าใจจนไปถึงวันท้ายๆนะครับ
ค่ะ
แต่เชื่อว่าเรามีเพียงพอให้กับทุกๆท่านนะครับเราครั้งที่แล้วที่เราออกหุ้นกู้ไปเนี่ยเรามีนักลงทุนฐานนักลงทุนเนี่ยมากกว่า สองหมื่น รายครั้งนี้ก็เช่นเดียวกันเราอยากที่จะให้นักลงทุนมีการกระจายตัว ไปวงกว้างนะครับพันบาทก็ลงทุนได้แล้วครับ
อืมค่ะแต่ไม่ได้เป็น small lot first first in first out ใช่ไหมคะก็คือใครลงทุนเท่าไหร่ก็ได้
ใช่ครับ
อืมอืมได้ค่ะโอเค
ชัดเจนมากนะวันนี้ขอบคุณพี่มานพมากนะครับขอบคุณมากครับพี่
ขอบคุณค่ะคุณมานพสวัสดี
สวัสดี
มากครับ
ค่ะ
ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณมานพเสงี่ยมบุตรนะคะ ซี เอฟ โอ ของ SCBX นะคะสิ่งสำคัญก็คือตอบโจทย์สองส่วนเลยนักธุรกิจทางด้านของธุรกิจนะคะคือเข้าไปนำเงินกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นการขยายเติบโตของธุรกิจแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ไปใช้คืนเงินกู้นะคะกับส่วนของนักลงทุนก็ต้องยอมรับว่าตัว Double A บวกนะคะสำหรับตัว Rating นะคะอายุ สี่ ปีผลตอบแทน สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะก็ไม่ได้หาได้ง่ายในตลาดทุกวันนี้นะคะก็ตั้งเป้า หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น ล้านบาทลงทุนแล้วหลับสบายนะคะแต่ก็มีความเสี่ยงบางอย่างที่เราต้องรู้ด้วยไม่ว่าจะเป็นสภาพคล่อง opportunity cost ที่อาจจะเสียไปหรือว่าในมิติของตัวระดับเงินลงทุนต่างๆแต่ว่าทาง SCBX ก็พูดชัดแล้วนะคะว่ามีความพร้อมนะคะในการชำระคืนตัวดอกเบี้ยแล้วก็ตัวเงินต้นของหุ้นกู้แน่นอนนะคะ สิบสี่ มิถุนายนก็คือพรุ่งนี้ แปดโมงเป็นต้นไปค่ะพี่วิทย์
พรุ่งนี้เช้านะครับก็อย่างที่แกบอกนะ ไม่ต้องรีบมากแต่ขณะเดียวกันก็อย่าชะล่าใจนะครับแต่เอาเป็นว่าหลับสบายนะฮะฝากกด
อ่า ค่ะ
subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่วยเตือนเพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ